มีรถเข้าไปวนหน้าบ้านหลายรอบแล้ว ให้ระวังตัวนะ อย่าให้เขาเจอหลบให้ดีๆ เรื่องเล็กให้ไกลทำเป็นเรื่องใหญ่จะไม่เหลืออะไรเลย
ทำไมแม่งมาเอาผลประโยชน์กับเด็กคนเดียววะแม่งเกินไปหรือเปล่าวะก็เลยเป็นเหตุผลที่ พวกพี่มา
ค่ะ
เราอยู่ที่วัดป่ากุดน้ำคำนะครับนะก็มาหาแม่ของน้อง8 ขวบ
ค่ะ ค่ะ
ก็เนื่องจากคดีที่มันไม่ได้รับความเป็นธรรม
ค่ะ
วันนี้ก็คือท่านธรรมนัสเนี่ยก็ประสานทางสภ.ผ่านท่านรองผู้บัญชาการไปฝากฝังกับทางสภ.เลยเพราะท่านประสานไปแล้ว
ค่ะ
ท่านก็จะอำนวยความสะดวกช่วยเหลืออย่างเต็มที่ก่อนที่เราจะไปที่สภ.เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ขู่มั่ง แล้วก็มีรถเข้ามากวนมั่งที่บ้าน ก็เลยทำให้หนูน่ะอยู่ที่บ้านไม่ได้
อืม อืม
ก็เลยโทรทาง ให้พี่สุชาติเนี่ยไปรับตอนกลางคืน หนูไปหลบอยู่ป่ายาง
อืม หลังจากที่ไปหลบป่ายางวันนี้พอพี่มาถึงเราไปทำอะไรกันมาบ้าง
วันนี้ก็พาพี่กันไปที่บ้าน แล้วก็พาไปดูที่เกิดเหตุของน้อง
พี่เห็นที่ถือมาจับวันนี้ทั้งวันเนี่ยจับไม่ปล่อยเลย
ค่ะคือห่วงมากค่ะ
อันนี้คื ออันนี้
ใช่
คืออะไรบอกให้
อัฐิของน้องค่ะ ค่ะ คือห่วงเขามาก
ทำไมเราถึงได้มาวันนี้เพราะอะไร
ๆ พี่กันพาเขาไปค่ะ ไม่กล้าเข้าไปเอง คืออยากไปตั้งนานแล้วแต่ไม่กล้าค่ะ
เพราะอะไรอ่ะทำไมถึงไม่กล้าเข้าไป
ทางญาติพี่น้องเขาขู่ไว้ ก็ขู่ว่าถ้าอยากมีเรื่องเล็กให้ไกลทำเป็นเรื่องใหญ่จะไม่เหลืออะไรเลย ก็เลยเป็นคนไม่กล้าเข้าไปด้วยค่ะ คือกังวลมาก คือห่วงมาก ไม่เคยห่างกันนะ
ส่วนตัวพี่แม่งภูมิใจมากเลยนะเรื่องนี้คือเรื่องนี้ทำให้แบบรู้สึกภูมิใจมากพี่ตอนอยู่บนรถพี่บอกว่าความรู้สึกอะถึงแบบน้องจะไม่ได้แบบว่ามาเจอแบบเป็นตัวเป็นตนอยู่ด้วยกันแต่มันมีความรู้สึกเหมือนแม่ลูกได้กลับมาอยู่กันอีกครั้งนะ
ใช่ขอ คือใส่บาตรเสร็จกรวดน้ำเสร็จก็จะนั่งคุยกับน้องก่อน ตอนเย็นเลิกงานไปก็ กลับไปหาน้องอีก กลับไปบอกน้องมานอนกับแม่นะ มานอนกับแม่ที่บ้านแม่รออยู่ ถึงไม่มาแบบ เป็นคน เป็นอะไรก็ได้ ขอให้รับว่าเขามาหา
ท่านธรรมนัสนะท่านก็บอกให้พี่มาส่งให้พี่มาประสานให้ทุกอย่างเลยบอกเฮ้ยคดีนี้แม่งไม่ได้นะเว้ยทำไมแม่งมาเอาผลประโยชน์กับเด็กคนเดียววะแม่งเกินไปหรือเปล่าวะ เนี่ยก็เลยเป็นเหตุผลที่ พวกพี่มาได้คุยกับ รองผู้กำกับแล้วเป็นไงมั่ง
ก็สบายใจขึ้นค่ะ มีความปลอดภัยขึ้นเยอะค่ะ
สิ่งที่ผู้กำกับรับปากและบอกกับทุกคนให้ทุกคนรู้เลยจะดูแลความปลอดภัยของหนูไม่ว่าอยู่ที่ไหนจะเอากล่องแดงมาติดให้ดูแลทั้งเช้าและกลางคืน
ค่ะ ค่ะ
มีเหตุฉุกเฉินโทรได้24 ชั่วโมงเพื่อมาดูแล
ค่ะ ขอบพระคุณอีกครั้งพี่
พี่อุ่นใจ
ขอบพระคุณค่ะ
อันนี้ก็คือซองมาฝากกันมาหลายคนเลย
ค่ะ
อันนี้คือของท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า อันนี้ก่อนอันนี้1 ซองโอเค
ขอบพระคุณค่ะ
อันนี้คือกลุ่มพรรคพวกกัน ไม่ใช่พรรคการเมืองนะ
ค่ะ
กลุ่มพรรคคือกลุ่มพรรคพวกของเพื่อนพี่อ่ะ
ค่ะ
เราเป็นพรรคพวกกันมีสนิทสนมกันอันนี้ก็ฝากซองมาให้โอเค
ขอบพระคุณค่ะ
อันนี้คือพี่เช็คนริศรแสงแก้วอันนี้ก็คือเป็นพี่รักพี่
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นน้องรักของพี่ธรรมนัสเหมือนกันก็ฝากมาให้
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
โอเค
อันนี้พวกพี่ให้มาหนูจะเอาเก็บไว้ทำบุญ100 วันให้น้องถ้าไม่มีพวกพี่ไม่มีทุกหน่วยงานคือหนูจะไม่มีในจุดนี้เลย
อ่า อ่า
ลูกหนูก็ไม่ได้ความเป็นธรรม
เรื่องนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเข้ามาช่วยขนาดนี้ก็เดี๋ยวจบได้อย่างถูกต้องและคลี่คลายได้อย่างในทิศทางที่ดีแน่นอนนะครับก็เป็นกำลังใจให้หนูแล้วกันนะโอเคครับสวัสดีครับ
ผมจะดูแลให้ทีมงานดูแลให้อย่างดีนะครับไม่ต้องห่วงนะครับสู้ๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ